ชาบู อันนี้ซูม <laughs> ชาบู ไมกี้ ดูไมกี้มอง <laughs> มองชาบู <laughs> ตอนนี้นุชเมื่อยนะคะ นุชต้องนั่งกับพื้นกระเบื้องนั่งมองลูกสองตัว ว่าใครจะหาเรื่องใครก่อน <laughs> อันนี้ไมกี้เดินเข้าสวนแล้วค่ะ ส่วนชาบู ชาบูบอกนอนดีกว่า <laughs> โอเค ไมกี้ไปหาอะไรกินแถวกำแพงรั้วแล้วค่ะ เดี๋ยวนุชจะได้นั่งเล่นบ้าง เอาไปมุดอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูสิ ไปมุดอยู่ในอะไร โอ้ไปมุดซ่อนแอบ ซ่อนแอบอยู่ในพงหญ้า พงต้นไม้ โอเค มาถ่ายหน้าใกล้ๆหน่อยดิ <laughs>